และฉันอยากเริ่มด้วยโคคาโคล่าฉันหวังทุกคนจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ อะไรกัน นี่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ ง่ายมาก แล้วต้องทำอะไรอีกล่ะ ก็ใช้โค้กธรรมดาธรรมดาไปเลย อืม แต่ฉันอยากดื่มมันแล้วก็เปิดมันเลย ฉันคิดว่าอาม่าคงไม่ว่านะ อร่อย ฉันรักโคลาที่สุดเลย ให้ตาย มันหมดแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสินะ ที่ฉันจะทำก็คือละลายช็อกโกแลตสามแท่งในหม้อนี้เลย ใช่ ต้องรอนิดหน่อยนะ ต่อไป ตอนนี้ก็ เอ้ย เจ็บจัง นี่มันร้อนมาก เอ้ย เธอต้องใช้ถุงมือพิเศษนะ เอาไปใช้สิ จะได้ไม่ลวกนะ ขอบคุณค่ะ งั้นตอนนี้ก็มาเทช็อกโกแลตเหลวในขวดกัน เพื่อให้มันเหมือนโคลาธรรมดาเลย เอมม่าต้องไม่รู้แน่นอน แต่ยังไม่หมดนะ ถึงเวลาของลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม แล้ว โอ้แต่ฉันจะเปิดมันยังไงเนี่ย เธอต้องเอาถุงมือออกก่อนนะ ใช่แล้ว ขอบคุณอีกครั้งค่ะคุณย่า แกะขนม แล้วก็ใส่มันลงไปเลย มันต้องออกมาอร่อยแน่นอน แต่ไม่มีประโยชน์นะ โคลามันไม่มีประโยชน์เลยบลูเบอร์รี่และน้ำผึ้งนั่นสิ คนละเรื่องเลย หากเธอผสมมันเข้ากัน เธอได้สิ่งน่ามหัศจรรย์อย่างแน่นอน เออดูสิ สิ่งที่สำคัญคือต้องเขย่าให้เข้ากันล่ะ อืม แบบนี้เลย แต่ย่ายังไม่เสร็จนะ ตอนนี้ก็เอาขวดนี้ไปใส่ในตู้เย็นเพื่อให้มันเย็นขึ้น เอิมเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาย่าจะถักเนตติ้งระหว่างรอแล้วกัน นี่มันเรื่องไร้สาระทั้งนั้นเลย เครื่องดื่มแบบนี้ควรทำจากส่วนผสมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เธอต้องเริ่มต้นในนูเทลล่าสีชมพู ฉันรู้ว่าทุกคนชอบมัน ฉันจะทำขวดที่กินได้จากมันนี่แหละ ตอนนี้ก็มาใส่ไส้กันเลย อย่างเช่นทำจากวิปครีม สตรอเบอรี่ แล้วก็เค้กนุ่มๆด้วยล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เอาชิ้นส่วนความงามมาประกอบกัน ทันแทนกินให้อร่อยนะ โอ้ นี่มันยากเกินไป ส่วนฉันมีช็อกโกแลตโคลา นี่มันง่ายกว่าเยอะเลยล่ะ เดี๋ยวนะ แล้วคุณย่าอยู่ไหน ว้าวระหว่างรอย่าก็ถักเสื้อกันหนาวออกมาได้เลยล่ะตัวหนึ่ง โคลาของย่าพร้อมแล้วล่ะ ได้เวลาไปหาหลานสาวของย่าแล้วล่ะ โอ้ ย่าค่อนข้างแก่แล้วล่ะ ย่าลืมฉลากไปเลย แต่ย่าติดมันเดี๋ยวนี้ ได้เวลาลองโคลาแล้ว ฉันจะเริ่มด้วยอันที่ดูเหมือนต้นฉบับมากที่สุด โอ้ดูเหมือนว่ามีบางอย่างอยู่ข้างในด้วย ฉันหวังว่ามันจะอร่อยนะ โอ้ว้าวเจ๋งจังเลยมันคือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แล้วก็อร่อยมากด้วยช็อกโกแลตอันเนี้ยโอ้ฉันชอบมาก ดีจังเลย แต่ยังเหลือโคลาให้เราอีกสองขวดแน่ บางทีฉันจะลองจากตรงกลางแล้วกัน ว้าว มีบางอย่างข้นๆอยู่ข้างใน ฉันหวังมันจะอร่อยเหมือนกันนะ โอ้ว้าว มันดูเหมือนน้ำเชื่อมหรืออะไรสักอย่าง อืม น้ำผึ้งกับบลูเบอร์รี่ คุณย่ารู้ว่าฉันชอบอะไรมากที่สุดในโลก ก็อันสุดท้ายแล้ว มาลองชิมโคลาอันนี้กันเลย สีชมพูเย้ายวนที่สุดมาก โอ้ดูเหมือนว่าสิ่งบางอย่างคล้ายกับเค้กอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวจะได้รู้กันหลังฉันตัดขวดด้วยมีด โอ้ แล้วมันคือเค้กจริงๆด้วย อร่อยสุดๆเลย รอบนี้เชฟเราชนะ นั่นมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉันคือมือโปรยังไงล่ะ ครั้งนี้ทุกคนต้องทำเบอร์เกอร์ให้ฉัน เบอร์เกอร์งั้นเหรอ ฉันมือโปรอยู่แล้วง่ายมาก เบอร์เกอร์ นี่มันไม่ดีต่อสุขภาพ ใช่ซูซี่ไม่ฟังอะไรเลย ก็ดีนะ เราจะได้มีคู่แข่งน้อยลง เราเคยเริ่มทำจากเนื้อ แน่นอนย่าจะทำด้วยมือของย่าเอง ด้วยความรักที่มีต่อหลานสาวของย่า นอกจากย่าแล้วจะมีใครอีกบ้างทำเนื้อรูปหัวใจนะ โอ้ ได้เวลาทอดแล้ว เดี๋ยวย่ากลับมา เวอร์มากก็แค่เนื้อทอด ฉันทำขนมปังด้วยตัวเองด้วยซ้ำ นอกจากนี้ขนมปังแต่ละอันจะมีสีที่แตกต่างกันด้วยนะ เอมม่าต้องไม่เคยลองเบอร์เกอร์ที่สดใสแบบนี้มาก่อนแน่ ที่เหลือแค่ทำให้มันสุกละ เนื้อทอดของย่าหอมจังเลย เอมม่าต้องอดใจไม่ไหวแน่นอน ดีมาก อืม หอมจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเริ่มทำอาหารกันแล้วเหรอ ให้ตาย ฉันไม่มีเวลาแล้ว เราต้องสั่งเบอร์เกอร์จากแมคโดนัลด์เดี๋ยวนี้ แต่เอมม่าต้องรักมันอย่างแน่นอน ดีนะที่อาหารมาส่งอย่างรวดเร็ว และฉันทำเบอร์เกอร์ของฉันด้วยส่วนผสมนี้ทั้งหมดเลย ถ้าฉันจะขายมัน ฉันตั้งชื่อว่าเบอร์เกอร์ของซูซี่ ฉันคิดว่าเอมม่าต้องชอบแน่นอน ทำไมเธอต้องตื่นเต้นกับฟาสต์ฟู้ดแบบนั้นด้วย มันคนละเรื่องจากเบอร์เกอร์ของฉันเลยนะจากเชฟเนี่ย หลังจากเอมม่ากินมัน เธอต้องไม่อยากลองของคนอื่นแน่นอน พวกมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณแล้วก็สวยงามมาก และสีสันสดใส ดูสิ ทำไมเบอร์เกอร์ต้องสวยด้วย สิ่งที่สำคัญคือความอร่อยนะ และอันนี้ก็มีจิตวิญญาณของย่าด้วยนะ และย่าก็ปรุงด้วยความรัก ย่ารู้จักร้านของย่าดีที่สุด เธอต้องชอบเบอร์เกอร์ของย่าแน่นอน อืม เริ่มจากอันไหนดีนะ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก โอ้ฉันจะกินอันนี้แหละ เบอร์เกอร์สีสันสดใส ฉันหวังมันจะไม่ใช่แค่สวยนะ แต่ยังอร่อยด้วย อืม ไม่เลวเลย แต่ฉันเคยลองเบอร์เกอร์ที่อร่อยกว่านี้นะ มาดูกันว่าจานกลางจะเป็นยังไง นี่มันกองอะไรกันเนี่ย ฉันต้องประกอบเองงั้นเหรอ ไม่ล่ะคุณย่า ย่าน่าจะประกอบมันเนี่ย อืม นี่จานสุดท้ายแล้ว ดูน่ากินมาก ฉันบอกมันไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ยังอร่อยด้วยนะ โอ้ใช่ มันเหมือนทำมาจากทุกอย่างที่ฉันชอบของแมคโดนัลด์เลย เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโลกนี้แน่นอน ส่วนซี่ยินดีด้วยเธอชนะแล้ว โอ้เย่ฉันบอกแล้วว่าเอมม่าต้องชอบกินแมคโดนัลด์เสมอ ทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปหรือยัง ครั้งนี้ทุกคนต้องทำแพนเค้ก ง่ายเหมือนปอกกล้วย ย่าทำแพนเค้กตั้งแต่เอมม่ายังเด็กแล้วล่ะ ย่าเลยรู้ว่าเธอชอบอะไร แน่นอนเราต้องเริ่มทำจากแป้ง แล้วก็นะ แป้งโดของย่าอร่อยที่สุด ผสมแป้งและด้วยไข่แล้วก็นม จากนั้นมันจะออกมาเป็นแป้งโดดีๆได้ เขาเลิกใช้ตะกร้อมือเป็นล้านปีแล้วค่ะคุณย่า เดี๋ยวนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษกันแล้ว เราต้องใส่ส่วนผสมทั้งหมดในชามนี้
หืม
อืม แต่ก็นะ ฉันไม่ชอบนมเลยจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นโคลาก็คนละเรื่องเลย แล้วทำไมไม่ใส่ทุกอย่างที่เอมม่าชอบมากๆในแพนเค้กนี้ล่ะ เช่นลูกกวาดสกิโต เราต้องไม่ลืมโดริโต้ด้วยนะ และมาร์ชเมลโล่เล็กน้อยก็ไม่เสียหาย ตอนนี้ก็แค่ปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน เครื่องนี้น่าจะเอาอยู่ ฉันแน่ใจว่าไม่น่ากินแน่นอน และฉันเพิ่งได้ผสมแพนเค้กที่ยอดเยี่ยมออกมาล่ะ แน่นอนอร่อยสุดๆด้วย ตอนนี้ฉันจะใส่ลงในเข็มฉีดยาพิเศษ แล้วฉันจะบีบลงในกระทะเลย ดูเหมือนว่าคุณย่าจะเบื่อแล้ว นี่ คุณย่ายังอยู่กับเราไหมโอ้โอ้จริงด้วยย่าเพลินไปหน่อยนะ ได้เวลาทอดแล้ว เอมม่าชอบหมี ทำไมไม่ทำแพนเค้กน่ารักน่ารักที่เป็นหน้าหมีให้เธอล่ะ ว้าว ฉันไม่รู้เลยเนี่ยว่าทำแบบนั้นกันได้ แต่ทำไมต้องวุ่นวายด้วย แค่เทแป้งลงไปในกระทะให้หมดเลย รอนิดหน่อย แล้วก็กลับด้าน ซูซี่ แม้แต่หมาก็ไม่กินนะสิ่งเนี้ย แพนเค้กของฉันคนละเรื่องเลย และมันจะยิ่งอร่อยมากขึ้น เมื่อฉันใส่สตรอเบอรี่สดๆ แล้วก็กล้วยหวานๆลงไป แล้วก็เสียบไม้ที่ทำให้กินได้สะดวกด้วยล่ะนะ และเราต้องไม่ลืมไซรัปรสช็อกโกแลต มันจะทำให้ทุกอย่างอร่อยมากขึ้น เออ แน่นอนมันน่าสนใจ แต่ยังไงเอมม่าก็เลือกหมีอยู่ดี โดยเฉพาะถ้าราดด้วยวิปปิ้งครีมนะและลูกเบอร์รี่กลายเป็นจมูกเล็กๆ โอ้ น่ารักจังเลย และช็อกโกแลตอันนี้ ย่าทำตาแป๋วให้หมีเลย ทุกคนทำเสร็จแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง ทำไมแพนเค้กของฉันถึงติดกระทะเนี่ย เอมม่าเธอกินแบบนี้ได้ใช่ไหม แบบนี้อ่ะ เออ นั่นคืออะไรอ่ะ กินให้อร่อยนะ โอ้ สวยจังเลย ยกเว้นแพนเค้กจานที่สามอ่ะ นี่มันคืออะไรกัน ดูเหมือนว่ามันถูกเคี้ยวแล้วก็ถุยออกมาเลย โอ้น่าขยะแขยงจัง ฉันจะไม่กินแพนเค้กนี่เด็ดขาด แล้วมันยังเหม็นด้วย ให้ตายอืออ๋อมันจะฆ่าฉันด้วย ไม่นั่นมันแย่มาก ได้เวลาลองแพนเค้กชิ้นเล็กๆเสียบไม้นี่แล้ว
Wow.
อืม อร่อยจัง ฉันชอบนะ ตอนนี้ก็ถึงตาของหมีน้อยสุดน่ารักแล้ว ดูสิพวกมันน่ารักขนาดไหน และยังอร่อยมากด้วย คุณย่าทำแพนเค้กออกมาได้ดีที่สุดเลย ยินดีด้วยชัยชนะเป็นของคุณย่าค่ะ บอกแล้วว่าย่ารู้จักหลานสาวของย่ามากที่สุดนะ ฉันอยากกิน เจลลี่ ทำให้กินหน่อยนะทุกคน ได้แน่นอน ได้ ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แล้วจะทำเจลลี่ยังไงงั้นเหรอ โอ้ฉันมีแฟนตา ฉันจะเปิดฝา เปิดยากจังเลยอะ ขวดใหญ่มากแล้วเปิดไม่ได้ด้วย หรือทำอย่างนี้ล่ะ โอ้ไม่ได้อะโอ้ทำยังไงล่ะเนี่ย โอ้ช่วยถือหน่อยได้ไหม แบบนี้แหละ อีกนิดเดียว โอ๊ย หกเกือบหมดแล้วเอามาก่อนนะ เออ แต่ก็ขอบคุณนะ มาลองกัน อย่าดื่มเยอะเกินไปนะเอมม่า แฟนต้าสีสวยมาก แต่เราต้องการเจลลี่ เพราะงั้นก็เพิ่มน้ำผึ้งกันเลย อืม หอมจังเลย และแน่นอนต้องลองด้วย ยำยำยำอร่อยจัง หวานมาก ฉันจะกินอีก เทใส่ขวดด้วยสิ อ๋อจริงด้วย ฉันเกือบลืมไปเลย เจลลี่ ขออีกนิดนึงนะ เธอนี่ชอบกินหวานจริงๆเลย เออใช่ แต่ว่าพอแล้วล่ะ เราต้องทำงานต่อ แบบนี้ หล่นออกมาสิหนึ่งหยด ไหลแล้วอีกนิดเดียว อีกนี้แหละ หมดแล้วงั้นเหรอ เกิดเรื่องนี้ได้ยังไงกันเนี่ย โอ้ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ต้องไปที่นั่นก่อน เธอจะไปไหน นี่แหละที่ฉันต้องการ ผึ้งตัวน้อยจะเอาหลังผึ้งมาพร้อมน้ำผึ้งด้วย ฉันต้องการมัน โอ้ โอ้ ไม่นะ โอ้ไม่ ทำไมเธอถึงโมโหขนาดนี้ล่ะ ฉันต้องออกไปแล้วล่ะ อ๋อ ไม่นะ อย่าต่อยฉัน ฉันก็ต้องการน้ำผึ้ง เฮ้ย เกือบหนีไม่ทันแน่ และตอนนี้ฉันก็มีน้ำผึ้งแท้ๆแล้ว แถมยังมีเยอะมากด้วย อร่อยจังเลย ต้องอย่างนี้สิ ใส่ลงไป ใส่ลงไปอีกนิดนึง ตอนนี้ก็ปิดฝาได้ และตอนนี้ก็เขย่าด้วยนะ เยี่ยม ต่อไปทำอะไรนะ อ๋อ ใช่แล้ว เอาไปแช่ตู้เย็นกันสิ แบบนี้แหละ ตอนนี้ก็แค่รอ หม้อเข้าที่แล้ว และฉันมีแมงมุมแสนสวย แมลงสาบสุดน่ารัก อืม ก้านกระบองเพชร และขนนก ยาวิเศษเพิ่มความอร่อย และแน่นอนน้ำยาวิเศษด้วย มันจะกลายเป็นเจลลี่สุดยอดเวทมนต์ไปเลย แต่ไม่มีหนวดปลาหมึกได้ยังไงล่ะ มันจะเป็นสำหรับความอร่อยนะ ตอนนี้จะผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็จะพร้อม เป็นไงล่ะ ดูน่ากินมากเลยเจลลี่อันนี้ ฉันจะใช้ฮับบ้าบับบ้า เพราะมันอร่อยมากเลยล่ะ เป็นหมากฝรั่งยาวๆที่รสชาติอร่อยสุดๆเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันใส่ลงไปเยอะๆในเครื่องปั่นให้เต็มเลย แบบนี้แหละที่เราต้องการ และตอนนี้จะปั่นให้ละเอียด ฉันจะใช้น้ำผึ้งที่ดีที่สุด นี่แหละที่เราต้องการคุณภาพจริงๆ จากนั้นก็ผสมน้ำผึ้งแล้วก็ให้เข้ากัน แบบนี้แหละ และฉันจะได้เจลลี่หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าแสนอร่อย เธอต้องชอบแน่ๆ โอ้ใช่ ตอนนี้ก็เททุกอย่างลงในขวด จากนั้นก็ทำให้มันแข็งตัวเล็กน้อยด้วยไนโตรเจนเหลว แบบนี้แหละใช่เลยเห็นไหมเจ๋งมากเลยล่ะ เจลลี่ของฉันจะอร่อยที่สุด ดูสวยงาม และหลังจากที่กินจะลืมไม่ลงแน่ๆ และแน่นอน glitter เล็กน้อย ประกายของเวทมนต์ เป็นไงล่ะ สวยมากเลย ฉันคิดว่าของฉันพร้อมแล้ว ว้าว เป็นเจลลี่ขวดใหญ่ที่ดูเจ๋งมากเลย ดูสิ เห็นมะ โอ้โห สดใสมากเลยอะ ฉันอยากลองจากสีน้ำเงินก่อน สีสวยจัง โอ้ว้าว ดูสิ ใช่แล้วมันอร่อยมากเลย โอ้แต่นี่คืออะไรอะ ผึ้งงั้นเหรอ โอ้แปลกจัง เรามาลองอีกอันดีกว่า สีชมพูก็ดูน่าอร่อยจังเลย โอ้ยอร่อยมากเลย แถมยังสามารถเป่าลูกโป่งได้อีกด้วย ทั้งสนุกและอร่อย ตอนนี้ฉันก็มีตัวเลือกที่สาม มันดูไม่น่ากินเท่าไหร่เลยอะแต่ว่าต้องลองดู ลูกตางั้นเหรอ อร่อยนะ โอ๊ะอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไม่ ฉันไม่อยากดื่มมันแล้ว สีชมพูดีที่สุด ไม่ ฉันเก่งที่สุดเลย ฉันอยากกิน อมยิ้ม ขอสวยๆเลยนะ ฮ่าฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ฉันจะใช้ตุ๊กตา หรือพูดให้ถูกใช้แค่ส่วนเดียวเท่านั้น จะถอดมือมันออก แล้วก็ใช้หม้อ และอุ่นเตาให้ร้อน ใส่น้ำตาล น้ำ คนทุกอย่างให้เข้ากัน และฉันทำขนมที่อร่อยที่สุด แน่นอนเพิ่มสีดำลงไปด้วย มันจำเป็นมากสำหรับขนมที่สวยงามนะ มันจะออกมาเป็นอมยิ้มที่ยอดเยี่ยมแน่นอน จากนั้นเทส่วนผสมที่ละลายแล้วลงในแก้ว และตอนนี้ใส่แขนลงไป และจากนั้นก็ รอ แล้วก็ดึงมือออกมา ดูสิที่เราต้องการ มันเหมือนเสื้อแขนลาตีเลยล่ะ แล้วจะทำยังไงดีนะ โอ้ช้อน พอดีเลย โรยด้วยน้ำตาล และจากนั้นก็เผาเลยกว่า มันเร็วขึ้นกว่าเยอะเลย ฉันจะลองดู น้ำตาลไหม้พอดีมากเลย โอ้ อะไรกันเนี่ย ร้อนกันไปแล้ว มาลองกันดีกว่า โอ้ย ลิ้นของฉันร้อนจัง ลองให้มันเย็นกว่านี้สิ ก็ได้ แล้วตู้เย็นอยู่ไหนนะ เอาไว้ในตู้เย็นก่อนดีกว่า แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย โอ้ใช่ แล้วใส่น้ำตาลลงไปในน้ำเชื่อมสีแดง เอาเลย สวยงามมาก มันจะออกมาเป็นลูกกวาดแสนอร่อยมากเลย perfect เหลือแค่อีกนิดน้อยคนให้เข้ากัน ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วล่ะ นี่คือแท่งของฉัน ฉันจะปั้นมันออกมาแบบยาวๆแบบนี้ คอยดูนะ อืม ใช่ สวยงามมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มสีขาว แล้วก็ทำแบบนี้ ดูสิ มันจะเป็นอมยิ้มสองสีแสนสวย ออกมาเป็นเกลียวที่สวยงาม จากนั้นก็ม้วนให้เข้ารูป มันจะออกมาเป็นอมยิ้มแสนสวยมากๆเลย ใช่แล้ว ฉันคือเชฟอัจฉริยะ แล้วอมยิ้มของฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันสนใจแล้วว่ามันพร้อมหรือยัง โอ้โอ้ไม่นะ เอาออกไม่ได้อะ โอ้ย มันเจ็บมากเลย ฉันต้องเอาไปให้เคท ฉันทำสำเร็จแล้วล่ะ ดูสิ มีอมยิ้มสุดเจ๋งนะ โอ้ว้าว มีให้เลือกเยอะเลย แล้ว แล้วนี่คืออะไรอะ โอ้ไม่กลิ่นไม่น่ากินเลยอะแน่นอนแล้วก็รสชาติแย่มากด้วย แล้วอันนี้ล่ะ หอมจังเลย แต่มันแปลกๆนะ อืม อร่อยจังเลย ฮะ ทำไมเธอถึงหักแขนตุ๊กตาของฉันไปด้วยอะ นี่มันแย่มากเลยเป็นความคิดที่แย่จริงๆ อ๋อ ส่วนอันนี้อันนี้ต้องลองแน่นอน น่ารักจังเลยอะ ยำยำยำอันนี้ดีที่สุดเลย เย้ ก็นะ ไม่ต้องสงสัยงานของฉันอยู่แล้วล่ะ เกือบจะเสร็จแล้ว แตงโม ฉันอยากกินแตงโม โอ้เราต้องทำยังไงล่ะเนี่ย เออหรือว่าตีมันให้แตกล่ะ แล้วถ้าทำแบบนี้ล่ะ กำปั้นก็ไม่ได้งั้นเหรอ ฉันต้องใช้พลังทั้งหมดที่ฉันมี มันไม่ได้ผลนะ ฉันจะใช้เลื่อยไฟฟ้า ฉันรีบจัดการกับมันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยอะไรกัน อย่าโยนขยะใส่ฉันสิ เวนสเดย์ระวังด้วยเฮ้ยฉันเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฉันแค่ต้องทำแตงโมให้สวยงามนะให้มันเป็นรูปสมองยังไงล่ะเห็นไหมสวยมากเลยล่ะ เป็นความคิดที่แปลกมากเลยฉันจะทำอย่างอื่นที่ดีกว่านั้น เอาล่ะ ตัดส่วนหัวออก ฉันไม่ต้องการมันแล้วล่ะ และฉันจะใช้เครื่องปั่น และเปลี่ยนข้างในให้เป็นของเหลวทั้งหมด ตอนนี้เราก็เทน้ำที่ส่วนเกินออก มันจะอร่อยอย่างเหลือเชื่อเลยล่ะใช้เจลาตินลงไปด้วย และผสมกับน้ำนิดหน่อย คนให้เข้ากัน และแน่นอนสีย้อมด้วย แล้วก็คันให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง ฉันทำไส้แตงโมหวานหวานน่ากินมากเลยแน่นอนมันต้องสวยงามด้วยสีรุ้ง เว้ยน่าขยะแขยงมาก ฉันไม่เห็นด้วยกับเธอนะ มาทำกันต่อดีกว่า ก่อนอื่นฉันจะเทเยลลี่สีแดงลงไป ตามด้วยสีส้ม แล้วก็สีเหลืองมันจะออกมาเป็นสีรุ้งเลยล่ะทำเป็นชั้นๆนะ แบบนี้เลยสวยงามมาก แล้วก็ปิดฝาแตงโมได้ แตงโมของฉันสวยงามมากเลยและของเธอล่ะ ฉันจะตีเธอให้แตก โอ๊ย ฉันเจ็บมือไปหมดแล้วอะ ไม่ไหวมันเจ็บมากเลย เราต้องช่วยเธอ และฉันมีสิ่งนี้นะ โอ้ป้องกันมือเรียบร้อยแล้ว ฉันเหมือนลูกแมวเลยอะ เออคงงั้นมั้ง ไม่เห็นต้องทุบแตงโมแรงขนาดนั้นเลยดูนะก็ แล้วก็เรียบร้อย แค่นั้นเองเหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยขอบคุณนะ ใช่ง่ายมาก งั้นฉันจะใช้ช้อน และฉันจะถือมันให้ได้ก่อน นี่แหละ จานของฉันเสร็จแล้วล่ะ แตงโมของเราพร้อมแล้วกินให้อร่อย จะเริ่มจากอันไหนดีนะ เอาล่ะจะเริ่มจากอันนี้ละกัน แต่กินยังไงล่ะงั้นตักขึ้นมาด้วยช้อน เอาล่ะลองกัน โอ้ก็อร่อยนะรสชาติแตงโมนะ โอ้แล้วนี่คือสมองงั้นเหรอ ฉันรู้สึกไม่ค่อยอยากกินมันเลย แต่ต้องลองดู อืมอร่อยจังรสชาติแตงโมนะ อ๋อแล้วนี่คืออะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงมาเป็นลูกเลยอะฉันจะเปิดมันยังไงล่ะงั้นมาผ่าแตงโมกัน แล้วมาดูว่ามีอะไรข้างใน ว้าว มันน่าสนใจจังเลย แตงโมแสนอร่อยสีรุ้ง ใช่เลยเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นแตงโมที่อร่อยขนาดนี้ใช่แล้วอร่อยจังเลยล่ะ แน่นอนลูกนี้ชนะ เธอพูดอะไรนะ อ๋อ ของเธอก็ไม่เลวนะเธอชนะ ก็ยังชั่ว นี่มันไม่ยุติธรรม ฉันสงสัยจังว่าเป็นอะไร แบบนี้แหละใช่แล้ว ฉันต้องการแซนด์วิช ที่ใหญ่และก็อร่อยสุดๆ
เออ รับออเดอร์
ใช่ ฉันทำมันได้ ฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันมีขนมปังและก็มีด ตัดออกมาให้เป็นรูปทรง จากนั้นก็ตามด้วยชีส จะขาดชีสได้ยังไงล่ะ ใช่แล้วตัดให้ตามรูปทรงนี่เลย จากนั้นก็ตามด้วยพริก เพิ่มความเผ็ดน้อยเล็กน้อย แต่ว่ายังเผ็ดไม่มากพอ มาเติมซอสพริกสตาร์บัสเข้ากันดีกว่า โอ้ย ควันออกหูเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ใส่ลงไปเยอะๆ แล้วก็ตามด้วยขนมปังอีกแผ่น แล้วก็ตกแต่งด้วย แล้วเราต้องเอาเผากันอีกสักหน่อย แบบนี้เลย เผาลงไป โอ้ย ไฟน่ากลัวจังเลย เป็นไงล่ะ เธอชอบไหม อ๋อไม่ดีกว่า ตอนนี้ฉันใช้เครื่องทำแซนด์วิช และก็โรยด้วยสปริงเกิลแสนอร่อย และมันจะอร่อยขึ้นด้วยเยลลี่สายรุ้ง ใส่ลงไปเลยเติมความหวานด้วยมัชเมลโล่ และลูกกวาดหลากสีด้วย เรียบร้อย ปิดด้วยขนมปังอีกที โอ้น่ากินมากเลย ปิดเครื่องเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมถึงปิดไม่ได้ ปิดลงไปสิ ปิดลงไป โอ๊ยร้อนจังเลยอะมือฉันเนี่ย โอ้สุกแล้วล่ะ แน่นอนมันร้อน แต่อร่อยมากเลย เรียบร้อยแล้ว กินได้
นี่มันแซนด์วิชสูตรไหนกันเนี่ย เออช่างเถอะมาดูระดับมือโปรของฉันดีกว่า ใส่ขนมปังลงไป แล้วก็แฮม แล้วก็ชีสลงไปด้วย แล้วก็ตามด้วยอะไรที่ unique ชีสโต๊สของโปรดของทุกคนไงล่ะ ขยำให้มันละเอียดก่อนนะ จากนั้นก็เอาแซนด์วิชมาคลุกแบบนี้อ๋อยังไม่พอนะ ต่อไข่ แล้วก็ตีให้เข้ากัน เอาแซนด์วิชมาคลุกอีกทีหนึ่งนะ แบบนี้เลย แบบนี้ให้ทั่ว แล้วก็ได้เวลาทอดแล้วล่ะ เอาน้ำมันมา จากนั้นก็ทอดลงไปกันเลย ทอดจนเป็นสีเหลืองน่ากิน คอยดูนะมันอร่อยมากๆเลย เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว ดูสิ น่ากินมากเลย จัดลงจานกันให้อร่อยนะ
เลือกเลย เอาล่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย งั้นเริ่มจากอันนี้ละกัน ดูไม่ธรรมดามาก โอ้ว้าว ข้างในมีทั้งชีสแล้วก็แฮมด้วย ใช่แล้ว อร่อยจังเลย ฉันชอบที่สุดเลยล่ะ เอาล่ะ มาต่อกันที่จานต่อไป อืม มันดูแปลกๆนะ โอ้ ข้างในคือขนมหวานล่ะ โอ้ อร่อยจังเลย ฉันชอบมาก และจานสุดท้ายอะไรกันเนี่ย ของเวนส์เดย์แน่ๆ ดูน่าเกลียดจังเลยอะ โอ๊ย เผ็ด เผ็ดจังเลย ใครก็ได้ช่วยที ขอน้ำหน่อยค่ะ ดีนะไม่แซนด์วิชหวานใกล้ๆนะ โอ้ยก็ยังเชื่ออันนี้อร่อยที่สุดเลย เย้ ฉันชนะ